รัฐอเมริกา ปรับเกณฑ์ใบอนุญาตทำงาน วงเล็บเปิด Work Permit วงเล็บปิด เหลือ สิบแปด เดือน เริ่มวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ วอชิงตัน ดี ซี วงเล็บเปิดสหรัฐอเมริกาวงเล็บปิด หน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองและสัญชาติสหรัฐ วงเล็บเปิด U S Citizenship and Immigration Services U S C I S วงเล็บปิด ภายใต้การบริหารงานของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ได้ประกาศปรับปรุงคู่มือทางนโยบายเพื่อลดระยะเวลาสูงสุดของใบอนุญาตทำงาน วงเล็บเปิด Employment Authorization Documents E A D วงเล็บปิดสำหรับผู้อพยพในหลายประเภท ให้มีอายุลดลงจากเดิม ห้า ปี เหลือเพียง สิบแปด เดือน การเปลี่ยนแปลงนี้มีผลบังคับใช้สำหรับคำร้องขอใบอนุญาตทำงานที่ยื่นหรืออยู่ระหว่างการพิจารณา ตั้งแต่วันที่ วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเล็บเปิด สองพันยี่สิบห้า วงเล็บปิด เป็นต้นไป กลุ่มเป้าหมายที่ได้รับผลกระทบ การปรับลดอายุใบอนุญาตทำงานสูงสุดเหลือ สิบแปด เดือน จะมีผลกับผู้ยื่นคำร้องในหลายกลุ่ม ซึ่งรวมถึงผู้ลี้ภัย วงเล็บเปิด refugees วงเล็บปิด ผู้ที่ได้รับสถานะผู้ขอลี้ภัย วงเล็บเปิด asylees วงเล็บปิด ผู้ที่ได้รับอนุญาตให้ระงับการเนรเทศ วงเล็บเปิด withholding of removal วงเล็บปิด ผู้ที่อยู่ระหว่างการยื่นคำร้องขอ ปรับสถานะ วงเล็บเปิด adjustment of status วงเล็บปิด ผู้ที่ยื่นขอความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอื่น ๆ วงเล็บเปิด humanitarian relief วงเล็บปิด เหตุผลในการปรับเปลี่ยน U S C I S ระบุว่า การลดระยะเวลาของใบอนุญาตทำงานสูงสุดนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มความถี่ในการตรวจสอบและคัดกรอง วงเล็บเปิด vetting and screening วงเล็บปิด บุคคลต่างด้าวที่ต้องการทำงานในสหรัฐอเมริกาให้เข้มงวดมากขึ้น นายโจเซฟ เอ็ดโล วงเล็บเปิด Joseph Edlow วงเล็บปิด ผู้อำนวยการ U S C I S กล่าวว่า การลดระยะเวลาจะช่วยให้มั่นใจได้ว่า ผู้ที่ต้องการทำงานในสหรัฐอเมริกาจะไม่เป็นภัยต่อความปลอดภัยสาธารณะหรือส่งเสริมอุดมการณ์ที่เป็นอันตรายต่อชาวอเมริกัน พร้อมทั้งอ้างอิงถึงเหตุการณ์โจมตีเจ้าหน้าที่กองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิ วงเล็บเปิด National Guard วงเล็บปิด ที่ผ่านมา เพื่อเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการตรวจสอบที่บ่อยขึ้น ขอบคุณที่มาของข่าว U S Citizenship and Immigration Services วงเล็บเปิดสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและสัญชาติสหรัฐอเมริกาวงเล็บปิด การตั้งถิ่นฐานถาวร หากต้องการย้ายถิ่นฐานระยะยาว ต้องมีใบอนุญาตให้พำนักถาวร วงเล็บเปิดกรีนการ์ดวงเล็บปิด และต้องอาศัยอยู่ในสหรัฐอย่างต่อเนื่องตามระยะเวลาที่กำหนด วงเล็บเปิดอย่างน้อย ห้า ปี หรือ สาม ปีหากสมรสกับพลเมืองสหรัฐอเมริกา การงาน หากต้องการทำงาน ควรศึกษาตลาดงานในสาขาที่สนใจ รวมถึงกฎหมายและข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง เช่น ค่าแรงขั้นต่ำที่อาจแตกต่างกันไปในแต่ละรัฐ การปรับตัว วัฒนธรรมอเมริกันมีความหลากหลายและเปิดกว้างต่อการแสดงออกทาง วัฒนธรรม การปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ เป็นสิ่งสำคัญ โอกาสในการประกอบธุรกิจ สหรัฐมีระบบที่สนับสนุนผู้ประกอบการและสตาร์ทอัพ ซึ่งอาจเป็นโอกาสในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ได้ การถือสองสัญชาติ สหรัฐอนุญาตให้ถือสองสัญชาติได้ งานในลบสามประจำเดือน สวัสดิการ medical plan paid time off สวัสดิการครบครัน โอกาสก้าวหน้าในอาชีพแบบลบสาม unskilled งานถูกกฎหมายพร้อมได้รับ Green Card คุณสมบัติผู้สมัครงานในลบสาม หนึ่ง ไม่จำกัดเพศ อายุ สิบแปด ปีไม่เกิน หกสิบห้า ปี วงเล็บเปิดในวันสมัครวงเล็บปิด สอง จบการศึกษาตั้งแต่ระดับมัธยมปลาย วงเล็บเปิดมัธยมศึกษาปีที่ หก วงเล็บปิด ขึ้นไป สาม. สุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคติดต่อตามข้อกำหนด สี่. สามารถใช้ภาษาอังกฤษระดับ บี หนึ่ง Intermediate ห้า. ไม่มีประวัติอาชญากรรม หก. ไม่เคยมีประวัติ overstay visa ในอเมริกา เจ็ด. ต้องสามารถทำงานกับนายจ้างได้อย่างน้อย สิบสอง เดือน หากอยู่ในอเมริกา ต้องถือวีซ่า เจ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง หรือ อี สอง เอฟ หนึ่ง ต้องเข้าเรียนตามที่สถาบันการศึกษากำหนด ไอ ยี่สิบ ต้องขึ้นสถานะ continued attendance ข้อมูลสำคัญที่ควรทราบ หนึ่ง. เอฟ สาม วีซ่าถาวรจากการจ้างงาน ได้กรีนการ์ดสิบ ปี สอง. หลังจาก สี่ ปี เก้า เดือน สามารถสมัครสอบสัญชาติอเมริกันได้ วงเล็บเปิด U S Citizens วงเล็บปิด สาม. ระยะเวลา process case F สาม ประมาณ สามจุดห้า ถึง ห้า ปี โรคต้องห้ามมวัณโรค หนองใน ซิฟิลิส ระยะติดต่อ โรคเรื้อน โรคจิต วิกลจริต และผู้ใช้สารเสพติด Believe in yourself and great things will follow. เชื่อมั่นในตัวเองและสิ่งดีๆจะตามมา สุคาดายันสักที่ปรึกษาโครงการวีซ่าทำงานถูกกฎหมาย ที่อเมริกา F สาม Visa United States of America ปรึกษาเกี่ยวกับ U S Visa ติดต่อนกได้ทุกช่องทาง Line นักเน็กสองพันห้าร้อยสามสิบสาม